เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิวนะครับ จะพาขึ้นไปชมวิวบนดาดฟ้า บนดาดฟ้าเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ขึ้นไปชมวิวสักหน่อยนะครับ ต้องเดินขึ้นบันได โอ้หลายชั้นเหมือนกันนะเนี่ย เดินขึ้นบันไดไปเนี่ย ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เกือบแล้วเกือบแล้ว ถึงแล้วครับดาดฟ้าเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ โอ้โหวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มครับวันนี้ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มมากเลย ชมบรรยากาศเซ็นทรัลนะครับ นู่นนะบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีเชียงราย นะครับบิ๊กซีเชียงราย ตรงนู้นครับนู่น บรรยากาศบนดาดฟ้าวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ท้องฟ้ามืดมากเลย เหมือนฝนจะตกนะครับแต่ไม่ตกนะ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่มีฝนนะครับ อยู่ข้างล่างนะนะรถวิ่งข้างล่าง ผมก็เพิ่งจะขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกันครับ ดาดฟ้าเซ็นทรัลนะ ขึ้นมาครั้งแรกเลย เขากั้นไว้ไม่ให้รถขึ้นมานะครับ ข้างบนเนี่ยจริงๆมันจอดรถได้นะแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นมาเพราะว่า เขากั้นไว้ น่าจะเปิดเฉพาะ ช่วงที่มีรถเยอะๆล้นจากข้างล่างนะครับถ้าล้นรถมันล้นจากข้างล่างจอดไม่ได้ เขาก็น่าจะปล่อยขึ้นมาตรงนี้ครับ แต่วันนี้เขากั้นไว้ไม่ให้รถขึ้นเนาะ นี่คือด้านหน้านะตรงนี้เป็นทางเข้าเซ็นทรัลนะครับ ทางเข้าเซ็นทรัล พาชมเมืองเชียงราย เซ็นทรัลเชียงรายไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะดาดฟ้าไม่สูงมากเท่าไหร่ นี่ครับเป็นช่องจอดรถ แต่ไม่ให้รถขึ้นมาจอด นี่เป็นทางลงบันไดนะ เอ้ยไม่ใช่ใช่ เป็นทางรถขึ้นมานะครับ ปกติรถจะขึ้นมาทางเนี้ย เขากั้นไว้ไม่ให้รถขึ้นนะ นี่ครับ กั้นไว้ไม่ให้รถขึ้น จิ๊บจิ๊บ อันนี้เป็นชั้นเกือบจะ เกือบจะถึงดาดฟ้านะครับเป็นชั้นรองสุดท้าย ก่อนถึงดาดฟ้านะรถยังโล่งๆอยู่เลย ไม่มีรถเลย มีอยู่คันเดียวจอดอยู่คันเดียว โดดเดี่ยวเดียวดาย ชั้นอะไรเนี่ย ดี สอง บี ชั้น สอง บี ลงไปเป็น สอง เอ เนาะ ลงไป สอง เอ พื้นที่เล่นสเก็ตบอร์ดเฉพาะบนชั้นดาดฟ้าเท่านั้น ไม่อนุญาตให้เล่นในอาคารลานจอดวาซัน อ๋อเล่นสเก็ตบอร์ด